ไอแบงก์ร่วมพิธีส่งมอบบ้าน 124 หลังคาเรือน และส่งมอบข้าวสารแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุพลุระเบิดตำบลมูโนะ 500 หลังคาเรือน ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ไอแบงก์ร่วมพิธีส่งมอบบ้านเพื่อพี่น้องมูโนะแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุพลุระเบิดในตำบลมูโนะจังหวัดนราธิวาส ดำเนินการโดยศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี โดยพิธีดังกล่าวได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวต้อนรับพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย กล่าวขอบคุณนายแพทย์อนันต์ชัยไทยประธาน ประธานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี กล่าวรายงานโครงการ และนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกล่าวโอวาทและขอพร โดยภายในงานนี้ธนาคารได้ร่วมส่งมอบความช่วยเหลือจากที่ได้ระดมเงินบริจาคจากลูกค้าธนาคาร และประชาชนทั่วไปผ่านบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากโกดังพลุระเบิดตำบลมูโนะนราธิวาส บัญชีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยในช่วงบ่ายวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงเรียนบ้านมูโนะ ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ดร.ทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ กรรมการและผู้จัดการพร้อมผู้บริหารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เข้าร่วมพิธีมอบบ้านจำนวน 124 หลัง เพื่อพี่น้องมูโนะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุพลุระเบิดในตำบลมูโนะ จังหวัดนราธิวาส ดำเนินการโดยศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี ในโอกาสนี้ธนาคารได้ร่วมส่งมอบข้าวสาร 5,000 กิโลกรัม เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุพลุระเบิดรวม 500 หลังคาเรือน เป็นมูลค่ากว่า 129,080 บาท โดยได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี เป็นผู้แทนในการรับมอบความช่วยเหลือในครั้งนี้ ซึ่งธนาคารได้นำเงินจากการเปิดบัญชีรับบริจาคตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 2566 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ที่ก่อนหน้านี้ธนาคารได้ส่งมอบความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วเป็นเงิน 150,000 บาท เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และรองนายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยาน
นะครับก็ต้องเรียนว่าในส่วนของมูโนะเนี่ยตั้งแต่มีเรื่องผู้ประสบภัยธนาคารอิสลามก็ เร่งระดมความช่วยเหลือตามกำลังหรือตามความสามารถที่เรามีนะครับช่องทางแรกคือเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาค ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าจากการเปิดรับบริจาคนะครับตั้งแต่ในช่วงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถจะ รับบริจาคได้ แล้วก็ได้นำส่งความช่วยเหลือได้ทันทีในระยะแรกผ่านทางรัฐบาลนะครับในการลงพื้นที่ของทางภาครัฐนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับก็นำส่งเงินบริจาค ประมาณ 150,000 บาทให้กับทางภาครัฐในการบรรเทาผลกระทบในช่วงแรกก่อน นะครับวันนี้ก็เป็นการนำ การบริจาคในช่วงที่2คือช่วงสุดท้ายนะครับเราก็นำเงินบริจาคที่เหลือทั้งหมดณขณะนี้ในบัญชีเนี่ยนะครับก็นำ มาจัดซื้อข้าวสารนะครับจากในพื้นที่เองก็จากร้านที่ช่วยให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็นำข้าวสารจำนวน 5,000 กิโลเนี่ย ส่งมอบให้กับเจ้าของบ้านและผู้ได้รับผลกระทบไปพร้อมกับกิจกรรมของสภาเครือข่ายในวันนี้ด้วยนะครับโดยมีท่านจุฬาราชมนตรีท่านอรุณบุญชมนะครับมาเป็นประธานในวันนี้ วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสำหรับพี่น้องมูโนะนะครับการบรรเทาเรื่องความเสียหาย บรรเทาเรื่องที่พักก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การฟื้นฟูการสร้างอาชีพ ทำอย่างไรให้สามารถจะมีชีวิต หรือการประกอบธุรกิจหรือการประกอบอาชีพกลับมาได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำต่อไปตามกำลังที่แต่ละคนมีครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารอิสลามที่มาร่วมเยียวยาซับน้ำตาให้กับชาวบ้านที่มูโนะนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะต้องร่วมทำงานกับทางธนาคารอิสลามต่อไปนะครับ เพราะว่าทางสภาเครือข่ายเราก็จะมีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เหตุภัยพิบัติมันก็จะเกิดขึ้นเนืองๆในช่วงนี้นะครับ เราก็คงจะต้อง อาศัย แหล่งทุนมาจากที่ต่างๆ และก็คิดว่าสภาธนาคารอิสลามก็คงมีโครงการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ยินดีครับที่ ได้ยินดีมากที่วันนี้ MD ให้เกียรติกับคณะทีมงานในพื้นที่นะครับ มาเยี่ยม และก็มาร่วมในพิธีการมอบสิ่งบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องมูโนะเพื่อจะเตรียมรับรอมฎอน
พร้อมกันนี้บริษัทอามานะลิสซิ่งจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ร่วมบริจาคเงินสมทบการช่วยเหลือให้แก่สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครั้งนี้ด้วย